กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะดราก้อนบอลนะมา store ไทยบุกมาอีกแล้วนะฮะ อันนี้จะเป็น store เอ่อ store ไทยนะแต่เป็นภาษาเวียดนามนะฮะ ก็เป็นดราก้อนบอลใหม่ล่าสุดเนาะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านท็อปอัพนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะว่าจะเป็นเกมและ store ไทยใหญ่ๆมีหมดนะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะฮะว่าจะเป็น Genshin Impact ที โอ เอฟ Honkai Star Rail เกนอ่า Summoner War Chronicle นะฮะพูดถังเอ่อแล้วก็ถังซาน สาม ดี นะฮะแล้วก็อันนี้ อ่านะฮะ Tower of God นะ ไลน์แอด Facebook เว็บไซต์ตามนี้เลยนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up นะฮะเดี๋ยวมาดูเกมใหม่นะฮะเข้า store ไทยนะฮะ แต่ดันเป็นภาษาเวียดนามนะฮะ เนี่ยมา store ไทยเลยนะ แจกโค้ดตึงๆนะครับหกโค้ดนะฮะ เวอร์ชันนี้ค่อยน่าเล่นหน่อย ถึงเป็นภาษาเวียดนามมันก็คล้ายภาษาอังกฤษนะฮะแปลๆเอา ไอเดินเล่นไม่ยากอยู่แล้วเนาะ มาอีกแล้วนะครับ เวียดนามบุก store ไทยนะฮะ เข้า store ไทยมันต้องมีภาษาไทยเนาะต่อไปต้องบังคับเลยว่า เออเกมไหนที่เข้าไทยอ่ะมันต้องมีภาษาไทยนะอย่างน้อยแปล translate มาอะไรเงี้ย เด็กๆน้องๆจะได้เล่นได้นะคือผู้ใหญ่กลางคนขี้เกียจแปลอะไรเงี้ยนะ ใช่ไหมจะได้ไม่ต้องเสียเวลา เอาแล้วครับมาถึงก็ได้ เซลล์นะฮะ น่าจะได้ทุกคนนะ นี่ผมเล็งซองจดหมายอย่างเดียวเลย อ่ะก็ดูเอานะครับใครไม่เก่งภาษาหรือว่าขี้เกียจแปลก็ไอคอนมันแนะนำอะไรก็เล่นไปเอ้ยก็กดตามนั้นนะ นี่ แนวตั้งภาพสวยโอ้เซลล์เซลล์ใช้ท่าอะไรวะเพิ่งเคยเห็นเนี่ย ทำไมเซลล์ใช้ท่าไม่เหมือนเวอร์ชั่นอื่นๆเลยอะ เอ้ยเซลล์นะฮะ ตะกี้มัน ปัดอะไรไม่รู้ครับตูมเดียวหายเลย ตีหมูซะด้วย นี่เทพเจ้าก็รับของไปนะฮะ อะไรวะเนี่ย ไม่รู้หมดอะไรของเทพเจ้าตรงนี้นะผมกดมาเนี่ย บิชิต้าหกตัวเอ้ยห้าตัวนะ quest หรือเปล่า รับไปนะฮะน่าจะเป็น quest เล่นอีกรอบนึงก็หนึ่งร้อยเพชรแพงเกินนะฮะ รับของตรงนี้นะฮะเล่นตาม quest ที่เขาแนะนำอาจจะได้ของเยอะ อ่าให้ up เซลล์แล้วครับผม ตรงกลาง up level นะฮะ โอเคนะฮะ อ่าสอนเรื่อยๆ แล้วก็เล่นตามที่เขาสอนนะผม เนี่ยโอ้โหเซลล์มันใช้ท่าอะไรวะ ไม่ค่อยเหมือนเวอร์ชันอื่นนะเวอร์ชันอื่นเซลล์มันจะใช้ท่าอีกท่าหนึ่งนะ น่าสนใจนะ store ไทยแต่ไม่มีภาษาไทยอย่างฮาแต่ก็เป็นเกมเวอร์ชั่นใหม่เลยนะภาพสวยมาก ส่งตรงมาถึง store ไทยภาษาเวียดนาม เออแปลกเว้ย สงสัยรู้ว่าคนไทยเติมเยอะนะ แต่งานดีอยู่นะ ดูดิ <laughs> เออน่าจะมี buff เผ่าด้วยนะครับผม โงกุลร่างร่างร่างเด็กน้อยนี่ไม่รู้จะทำอะไร อ่ะดูจดหมายแท้ เฮ้ย เหมือนมันแจกอะไรสักอย่าง เดี๋ยวนะฮะผมพาไปใส่โค้ดก่อนนี่นี่ฮะเขียน gift code เลย เออเดี๋ยวดูภาษาที่มีไหม ไม่มีนะ ไม่มีการเปลี่ยนภาษานะ ใส่ gift code ตรงนี้ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ตรงนี้ฮะ อ้าวไม่ขึ้นเหรอ เฮ้ยไม่ขึ้นวะ พิมพ์อะไรไม่ขึ้นน่ะ ต้องพิมพ์ในนี้ อ๋อ <laughs> V เอ้ย V I P เอ้า ต้องพิมพ์มาอย่างเดียววะ อ้าว ใส่โค้ดผิด อ่าวิได้ตัวห้าดาวฟรี วี พี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง วี พี ศูนย์ศูนย์สอง โอ้ยได้อีกสองร้อย สองร้อยเศษ วี พี ศูนย์ศูนย์สาม โอ้ได้ตัวนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ วี พี ใช่ไหมหกหกหก ว้าแจกตัวละครเพียบเลยนะฮะ น่าเล่นนะเนี่ย เดี๋ยวลืม หกหกแปดแปดเก้าเก้านะฮะ ให้ดูเลยว่าได้อะไรบ้างโค้ดอย่างแจ่มโอ้ได้โบวี่ แล้วก็ตั๋วแสงมืดมาอีกห้าสิบใบนะฮะ แจกโค้ดนี่โค้ดหนักมากนะฮะโค้ดแจกหนักมาก โอ้โหได้ซุปเปอร์ไซย่าร่างสาม โอ้โหมันเลยงานนี้ เดี๋ยวผมดูในกระเป๋าก่อนนะแสงมืดได้อะไรนะผมอยากรู้ ยังเปิดไม่ได้เหรอ เอ้าทำไมวะ ต้องเปิดในตู้กระชาเหรอ เวรกรรมแล้ว ตรงไหนละลืมแล้วเนี่ย ตอนแรกเราเปิดกระชาตรงไหนวะ โอ้ยแย่แล้ว จำไม่ได้อะ ตอนแรกเราเปิดกระชาตรงไหนอะ มันล็อกหมดเลยวะนี่เปล่าวะ ไม่ใช่นะ หรือว่ายังไม่ถึง ปล่อยไปก่อนแล้วกันเอาเศษก่อน โอ้โหได้ตัวละครเพียบเลยไม่ซ้ำกันสักตัวนะผม <coughs> ไม่ซ้ำกันแย่เลย ได้อาวุธ โอ้โหได้ชุดแดงมาด้วยหนึ่งชุดนะครับผม แจกเยอะมาก <coughs> อ๋อต้องจบด่าน สี่ขีดห้า ผมเห็นแล้วแป๊บๆผมรู้แล้ว ไม่รู้จะอัพใครดีนะฮะ เอาโบวี่ก่อนแล้วกันนะฮะ แข็งมาก แข็งทุกเวอร์ชันเก่งทุกเวอร์ชันนะฮะ แจกขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วนะฮะ เต็มไวจังวะ เนี่ยดูดิ ปลด skill โคตรไวนะฮะ อ่ะปลดหมดแล้ว ที่เหลือก็ตามชอบแปล skill เอานะครับผม เล่นไม่ยากหรอกครับภาษา อะไรก็เล่นได้หมดเนาะ เอ้าลงลงสนามยังไงอะ เวรกรรม <laughs> จัดทีมลงสนาม ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวผมออกก่อน เจ็ดวัน login ได้อะไรบ้างเนาะประมาณนั้น เดี๋ยวเข้าสนามใหม่นี่หรือเปล่าจัดทีมไม่ใช่ นี่ไงจัดทีมอยู่ตรงนี้ขวามือนะฮะ เอาโบวี่ลงไป อันนี้ออกไปเซลออกไป บู ตัวนี้ เบจิต้า อ่ะ ประมาณนี้ แป๊บเดียวตายมั้งเนี่ย โอ้โห มันตีเป็นแถบไม่หมู่นี่หว่า อ๋อนี่เหมือนมัน buff buff ดาบตัวผู้หญิง buff ดาบนะฮะ อันนี้ฮิวโอ้โห เหมือนเวอร์ชันนั้นเลยนะฮะ แจ๋วนะฮะผม งานดีไหม ยังไงงานดีก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจะหางานดีๆแบบนี้มาให้เล่นเรื่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นเกม store นอก store ใน นะฮะข่าวสารเกมต่างๆนะฮะ หาเล่นหมดทุกเกมนะฮะ เกมไหนสนุกนะวันที่ยี่สิบหกด้วยนะหนึ่งเก้าเก้าเก้า Reverse แล้วก็วันที่ยี่สิบแปดถังซานเกมรักของเราสมัยก่อนนะฮะ เราดังมาจากถังซานเลยนะผม Of the Gods นะฮะ เดี๋ยวมันยังกดคูณสองไม่ได้นะฮะ เบจิต้ามันกากๆโบวี่แม่งดูดเลือดได้ด้วยนะครับผม เห็นเลยแวบๆเมื่อกี้ เอาเบจิต้าออกนะฮะ ตัวนี้เข้า buff ไม่เหมือนกันสักสักเผ่าเดียวนะฮะ เดี๋ยวตัวนี้ support หรือเปล่าลองดูนะฮะ ลองดูหลายๆรูปแบบ โบวี่แม่งแจกมาโคตรโหดเลยดูดิ buff โบวี่อีกต่างหากดูดิ บูผอมจะก็อะไรไม่รู้ <laughs> นี่ฮิว อ่ะท่านเทพท่านเทพก็ยิวโอ้โหยิวสองตัว อมตะอะไรเงี้ยทีมเรา แต่หา damage ไม่มีฮะ ต้องพึ่งโบวี่นะฮะ มันยังช้าหน่อยเนาะกดคูณสองไม่ได้นะฮะ ส่วนแสงมืดเปิดตอนด่าน สี่ขีดห้า นะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ฝากร้านเติมเกม Top Up ด้วยนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องเอาครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ